D-Max 1.9S ปี 2020 ทั้งคู่เลยนะคะคันนี้ก็ไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นเอา 30,000 โล 30,000 โลคันนี้ 40,000 โลนะคะ ราคาก็โคตรคุ้มแล้วใครออกรถวันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรอรถเลยนะคะ เอากลับบ้านได้เลยออกศูนย์ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยต้องรอรถอย่างน้อย 3 เดือนไม่มีรถให้ วันนี้มาจัดให้แล้วกับราคาโคตรคุ้ม และถ้าใครอยากได้ส่วนลดก็สะกิดมาหรือถ้าใครอยากได้เงินกลับบ้าน2คันนี้รับสูงสุดไปเลยนะคันละ 100,000 บาท2คัน 200,000 บาทเลยนะ2คันนี้นะคุ้มมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่คันแรกกันเลยนะคะรถทั้ง2คันนะคะการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่ากลับไมล์แน่นอนนะคะอย่างล้อแม็กตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นตัวเตี้ยที่ไปโหลดมานะคะแบบแต่งสวยงามใครอยากชอบสายซิ่งใครแบบอยากเป็นสายลุย D-Max สไตล์ burn ยางนะต้องมาจัดคันนี้เลยนะคะล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นขอบ17อย่างสวยนะคะ ไปโหลดเตี้ยมาแต่คันนั้นก็จริงๆมันเป็นเตี้ยโรงงานเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นรุ่นตัวเตี้ยเนาะแต่ว่าอันนั้นมันจะไปโหลดมาอันนี้จะไปโหลดมาอันนั้นอาจจะไม่ได้ไปโหลดเพิ่มมันก็เตี้ยเดิมๆอ่ะ มาดูภายในตัวรถ สตาร์ทมาท่อดังบึมบึมนะคะ อ่ะไมล์ก็แค่เนี่ย 43,372 โลใช้น้อยมากนะคะรถ จังหวัดใกล้เคียงเรานี่เองนครพนมนะจ๊ะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะคะตัว 1.9S บอกเลยว่าภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฟังก์ชันก็เป็นเครื่องเสียงธรรมดาธรรมดานะคะอ่ะข้างหลัง เป็นเบาะแบบใหญ่โออานั่งสบายบุโซฟาแต่เป็นเบาะผ้านะคะทั้งหน้าและหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะมาที่ข้างท้ายของรถคันนี้นะคะกระบะนี้ไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้นะคะด้วยสไตล์เป็นสายซิ่งหรือว่าใครอยากได้แม็กไลเนอร์ก็สะกิดมานะคะเดี๋ยวใส่ให้เพิ่มได้ดูขาวจั๊วเลย เหมือนมีกระบะเอาไว้ไปอย่างนั้นอะไม่ได้ขนอะไรขึ้นมาเลยนะคะตากล้องมาดูค่ะตากล้องมาดูข้างในรถหน่อย ขาวจั๊วนะคะ สวยงามมากส่วนไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะเป็นหลอดไส้นี่เป็นไงมีเสียงฟรีให้ด้วยโอ้โหอย่างหล่อ ไม่มีเสียงฟรีให้ด้วย นะคะอ่ะมาที่คันนี้ก็จะเป็นสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวดับรถคันนี้ก่อน มันจะรบกวนการพูดคุยของเรา มาที่คันนี้นะคะ ก็เป็น4ประตูเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเตี้ยโรงงานนะอันนี้จะเตี้ยกว่าเห็นไหม ก็สวยๆเลย4ประตูเหมือนกันนะคะเครื่องก็การันตียางเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะสวยงามมากๆไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนตัวนี้ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะคะแต่ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ที่เป็นหลอดไส้นะคะใครอยากได้คันนี้ราคาพิเศษมากโคตรนะบอกเลย ราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตและค่าดำเนินการเอาไปเลย 629,000 บาทโคตรคุ้มหรือถ้าใครไม่อยากได้ส่วนลดตรงนี้นะไม่อยากได้ตัดสดส่วนลดอะไรเนี่ยก็เอาไปเลยนะคะเงินกลับบ้าน 100,000 บาทหรือจะใช้มาเป็นเงินดาวก็ได้นะ อ่ะหรือว่าคันนี้นะคะราคาก็แค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นหรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้ 100,000 บาทคุ้มขนาดนี้ต้องโทรแล้วไหมคะ 092-889-8919 เบอร์นี้สามารถ add Line ได้ด้วยโทรหากันได้เลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้เพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มแน่นอนนะคะวันนี้อย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกกัสสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีค่ะ